นิ้วนิ้ว
ดอกบัวเป็นไง <laughs> เป็นหมวกเลยอ่ะ
เอาหมดเออ
ดอกบัวเป็นไงรู้ป่ะ คันยาได้หัว
คันยาเป็นนุช
เป็นเลยนะ
นุช
เป็นนุช เป็นเม็ดเม็ดอะไรนะเม็ดถั่วเนาะ
ใช่ไหม yui สีขาว ใช่ไหม yui สีขาว
ไม่ไม่ได้ดิโบเมโล
สีขาวแม่ว่า จะอร่อยไหมเนาะ ไม่น่าอร่อย
Was? Brille.
ไหนดูหมวกมาทานสิสวัสดีครับมาทานเป็นส้มโอ
มาทำเป็นโบเมโล
มาทานเป็นส้มโอ
ไอโบเมโล
นั่นแหละโปเมโรน่ะส้มโอคัญญาเป็นอะไรเป็นนูส
ฮัลโหล
โอ้โห
ฮัล
ไหนดู
โหล
เนื้อออกมาดิ ดูเนื้อสิเนื้อเป็นไงอ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> ยายใช้แรงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ยายงัดหน่อย
ไม่ใช่งัดตัด
ยายใช้แรงไม่ใช่งัดตัดเหรอ ยายตัดอ่ะ
เดี๋ยวยายนี่
คัญญาระวังนิ้ว เนื้อไม่เข้าดีเอเขาเรียกอะไรนะไอ้ฟองฟองเห็นไหม มันไม่หนาเนาะ แต่ไม่น่าอร่อยเพราะมันเป็นอะไรนะข้าวสุกอะเขาเรียกอะไรข้าวสาร
ข้าวสาร
<laughs> ข้าวสุก
ข้าวสุกมันก็เด้ง
มันดังแก๊สแก๊สอะ
Ich schau, mach ein Modell vom Kopf, dann bist du
เดี๋ยวเรามาดูตอนจบเลยเนาะ
ein Pomelo dus.
ก่อนอย่าใช้แรงเยอะ
Hier, du nicht so.
แค่นี้ก่อนเนาะ